สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะไพ่บอกว่าไม่ว่าเขาเนี่ยจะนับถือศาสนาหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม เขาจะมีความเชื่ออยู่ชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นด้วยตัวเขาเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ หลักคำสอนของศาสนา หรือความเชื่อทางศาสนา ความเชื่อนั้นก็คือทำยังไงก็ต้องได้อย่างนั้น ดังนั้นเมื่อเขาทำดีเขาก็เชื่อว่าเขาจะต้องเจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่คนดีๆ สิ่งที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือมาจากการลงมือหรือการปฏิบัติของเขานั่นเอง ทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความรักกันอย่างแน่นอนแหละนะคะไพ่บอกว่าตัวเขาก็เชื่อมั่นด้วยว่าหากเขามุ่งมั่นทำดีปฏิบัติดี หรือวางตัวให้ดีเนี่ยความรักก็จะประสบความสำเร็จด้วย ดังนั้นเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยนะคะดูมุ่งมั่นกับการวางตัวการปฏิบัติให้ดี แต่เน้นนะคะให้ดีแต่ว่าการลงมือทำนะคะ คุณจะเห็นผลชัดเจนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้เราจะเจาะลึกในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่ตัวเขามีต่อตัวเขาเอง ความเชื่อที่เขามีต่อตัวเองนะคะ ไพ่บ่งบอกว่าตัวเขาเนี่ย รู้สึกว่าเขาตั้งใจทำเพื่อความรักนะ แต่ คนรักของเขาหรือตัวคุณเนี่ยแหละอาจจะไม่ได้สัมผัสถึงความรักที่เขามีให้ และแน่นอนนะคะอย่างที่บอกว่าตัวเขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์เนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง เขามั่นใจว่าเขาตั้งใจทำที่ดีที่สุดแล้วนะคะ แต่เมื่อคุณไม่สามารถสัมผัสได้ว่าเขาพยายามเขาตั้งใจให้กับความสัมพันธ์นี้ขนาดไหน อาจจะทำให้เขาสะดุดไปพักหนึ่ง แต่หลังจากที่เขาสะดุดไปพักหนึ่งเนี่ย เขาก็อาจจะตัดสินใจแล้วนะคะว่าเขาจะยืนหยัดทำในสิ่งที่ดี เหมือนเดิมนะคะ วางตัวให้ดีต่อไป เหมือนเขาก็อยากให้มันเป็นการทดสอบความเชื่อของเขาอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยมันถูกหรือผิด หรือจริงๆแล้วสิ่งที่เขาพยายามทำมาตลอดเนี่ย มันอาจจะ ไม่ดีในสายตาคุณ นะคะ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่ใช่ในสายตาคุณ หรือจริงๆแล้วคุณรับรู้ได้แหละ แล้วคุณก็พอใจแต่แค่คุณไม่แสดงออก และเขาจะพยายามคิดบวกว่าคุณเนี่ยพอใจในตัวเขาและในสิ่งที่เขาทำ เขาจะเหมือนคนหลอกตัวเอง แต่เขาจะขอหลอกตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเขารู้สึกดี แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้ทำทุกๆอย่าง ให้ดีที่สุดให้กับตัวคุณให้กับความสัมพันธ์นี้ ทั้งหมดที่เอ่ยมาต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาไม่ได้โทษคุณแม้แต่น้อย เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ชัดเจน คนคนนี้อาจจะเป็นประเภทที่แบบ ปิดทองหลังพระ ทำเงียบๆนะคะแอบทำก็ได้ นะคะแล้วก็อาจจะเป็นประเภทที่แบบ ชอบทำไม่ให้คุณรู้ นะคะทำในพื้นที่ของตนเอง แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะ เหตุผลที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเรื่องของความชัดเจนเช่นเขาทำสิ่งนี้ให้คุณนะเขาทำสิ่งนี้ให้คุณนะเขาจะต้องนำเสนอหรือเขาต้องบอกกล่าว เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าการกระทำเนี่ยสำคัญกว่าคำพูด ดังนั้นนะคะความเป็นเขาก็ยังเป็นเขาอยู่เสมอ และเขาจะยืนหยัดทำแบบนี้เพื่อคุณตลอดไปจากนี้ไปนะคะลองเปิดใจให้กับความสัมพันธ์แล้วก็เปิดใจให้กับตัวเขาอีกนิดนึงนะคะแล้วคุณอาจสัมผัสได้ว่าเขาทำอะไรเพื่อคุณบ้างหรือเขาทำอะไรให้คุณบ้างค่ะ